ห้าปีบาจากับงานพรีเซนเตอร์กับโบที่ใหญ่มากวันนี้ห้าเมตร
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะก็สุดปังอยู่แล้วนะคะสำหรับงานบาจาวันนี้ค่ะ Paint the Town Red นะคะ ก็คือเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วยค่ะ ใช่แล้วก็อยู่กันมายาวๆแล้วเข้าปีที่สาม
อย่างเบลใส่ อย่างเบลก็ใส่บาจาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่เบลใส่คือเบลชอบความนุ่มและความสบาย อันเนี้ยคือที่สำคัญแต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนน่าจะสังเกตกันว่าแบบบาจาเขาปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยแล้วคือแบบทันสมัยมากขึ้นใส่ได้หลากหลายโอกาสใช่ค่ะ
เออเออ
ก็แบบได้ทั้งเรื่องของแฟชั่น แล้วก็ที่สำคัญคือใส่สบาย แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วย
เบลนี่เป็นลูกรักสินค้าเหมือนกันนะรับพรีเซนเตอร์ต่อหลายตัวมาก
คือขายของเต็มที่ไง
เออเพราะอะไรเคล็ดลับที่ทำให้เบลแบบเป็นลูกรัก
ปัง
โอ
ลูกค้าขนาด
ว่า
้ย
เนี้ยลูก
เบลถือว่าแบบเหมือนเราจริงใจกับแบรนด์ละกันค่ะ คือถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนอะเราเราต้องมั่นใจก่อนว่าแบบของเขาดีพอของเขาดีปุ๊บเราแบบ
เออ เออ
present ให้เต็มที่ในทุกอันอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะพูดถึง
ค่ะ
เออ
ความโบใหญ่วันนี้ก่อนมันหนักไหมคะหรือ
อืม
ค่ะ
ว่ายังไงคอนเซ็ปต์เขาน่ะ
ก็
บินได้นะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวสู้รองเท้าไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้องโบใหญ่นิดนึงค่ะแล้วมันไฮโซ
เออ โบแดงเลย
ค่ะ
โบแดงก็ฝากไว้ด้วยงานชิ้นนี้เนาะค่ะ
ค่ะก็ฝากบาจาด้วยฝากเบลล่าด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อ
อ่า
Paint the Town Red นะคะ ยังไงก็ไปอุดหนุนบาจากันเยอะๆนะคะ
อ่าอุดหนุนบาจาแล้วก็อุดหนุนคาเฟ่เราด้วย
อุ้ยต้องอุดหนุนคาเฟ่นะคะ
ขยายสาขาราคาซอยังไงคะ
เออตอนแรกค่ะตั้งใจว่าจะแค่ renovate สาขาที่พระรามเก้าแต่ว่าทีเนี้ยทำไปทำมาทำเยอะมากมันกลายเป็นแบบว่าคือจริงจังเลยแล้วก็เป็นคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือ
เออ อืม
Hidden Cafe ค่ะ
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นสาขาสองสำหรับ Joe's Banoffee นะคะไปกันได้ที่พระรามเก้าซอยสี่สิบห้าแต่ว่ายังไม่เปิดนะคะเร็วๆนี้ค่ะตอนนี้
เออ <laughs> ขายไปก่อน
ตอนนี้กำลังเอ่อพัฒนาสูตรกันอยู่ค่ะก็คุยกันกับบาริสต้าแล้วก็เชฟด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีการจัดจานมีแบบมีเมนูน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแบบมากขึ้นค่ะก็ยังไงรอติดตาม
เออ อันนี้คือมัน อันนี้คือมันไปได้ดีหรือเบลหรือว่ามันเพราะว่าการ
แบบ
renovate แล้วมันมันถลำตัวไปมันก็เลยอ่ะเปิดสาขาอีก
ธุรกิจงอกเงย
คือทั้งทั้งไปได้ดีด้วยแล้วก็เราก็ได้รับ
เพิ่มเลยละกัน
request จากลูกค้าค่อนข้างเยอะรวมถึงมันเป็น
เออ
step ต่อไปที่เราวางแผนเอาไว้อยู่แล้วค่ะว่าอย่างสาขาแรกอย่างนี้ก็เออประมาณนี้นะแต่ว่าพอสาขาสองเราจะทำแบบจริงจังเราจะมีการแบบว่าจัดจานอะไรอย่างเงี้ยสวยงามรวมถึงแบบพัฒนาเออเมนูน้ำดื่มอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออ เออ เออ
แสดงว่าสาขาแรกที่เรามั่นใจแล้วว่าโอเค ไปได้แล้ว
ใช่ก็ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะสาขาแรกยังไปได้อยู่นะคะ บี ที เอส เอ่อวงเวียนใหญ่นะคะยังมี
เออ
ร่วมกับน้องแม็กชาอยู่ค่ะอ่าที่จะเป็นน้องศิลปินค่ะอันนี้จะมีถึงวันที่
อ่า อ่า
เก้า มีนาค่ะถ้าใครที่อยากมาถ่ายรูปกันก็ต้องรีบมานะคะ
อ๋อ มี collab ด้วย
อย่างเมนูไหนที่ร้านแบบปังสุดละเบล
เมนูที่ร้านปังสุดก็ต้องยกให้บานอฟฟี่ค่ะ เพราะว่าตามชื่อร้านเลยคือ
เออเออ
Joe's Banoffee มันคือจุดเริ่มต้นของการที่เราเปิดคาเฟ่นี้ แต่ว่าเอ่อช่วงนี้ก็จะมีเมนูที่เป็น signature เมนูแบบใหม่ๆสำหรับ
ค่ะ
การที่ collab กับน้องแม็กชาด้วยก็จะเป็นพวกเมนูที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะที่จะพิเศษสำหรับช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ คือมีเป็น seasoning ด้วยของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยไม่เบื่อแน่นอน
มี seasoning ใช่ค่ะ ก็หลังจากศิลปินน้องแม็กชาก็จะ X กับศิลปินอื่นๆอีกค่ะ
เออ พี่เอ็มมาค่ะ
ว้าว
ไรยุงไรยุง
บทบาทบอสสาวเป็นไงบ้างคะหลายคนจะถามว่า
เออเครียดไหมทำธุรกิจอืม
เปิดร้านคาเฟ่ทำไมแบบหุ่นยังดีอยู่เลยอ่ะ
ว้า
เออต้องชิม ต้องอะไรอย่างเงี้ยเบล
คือเราทานให้แบบว่า
พอดี
พอดีพอด
เอีอแต่เราทานคู่การออกกำลังกาย
อ่า ใช่ค่ะทุกอย่างแหละเนาะมันก็ต้องแบบ
อืม เออ
balance กันถามว่าบทบาทการเป็น boss
เออ
<laughs> คือค่ะเอ่มก็ดีนะคะเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆโลกใหม่ๆมากขึ้นได้เรียนรู้รู้จักการบริหารการแก้ไขปัญหาการมองอะไรที่มันเป็นสเกลใหญ่
อืม
จากปกติที่แบบเหมือนเราทำงานแค่เออส่วนของเราร่วมกับคนอื่นแต่ว่าทีเนี้ยเราต้องมีทั้งเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของอะไรที่แบบเออเราต้องแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เคี่ยวไหมคะเบลบอสเป็นคนเคี่ยวคน
เคี้ยว
ไหม
ดุไหม
มีคนเคี่ยวกว่าก็คือพี่พลอยผู้จัดการเบลก็เลย
อ๋อ
หรอ
แบบเบาไปหน่อย <laughs> ค่ะแต่ว่าคือเหมือนเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่พลอยเพราะพี่พลอยคือเขาเป็นผู้จัดการ
เออ เออเออ
ไง
เขาก็มีความ manage ใด
ใช่ เราก็แบบเหมือนพอเราได้มาทำตรงเนี้ยเราก็ได้เรียนรู้ตรงเนี้ยจากพี่พลอยมากขึ้นเยอะมาก
ๆเราก็เลยถ่ายทอดความเคี่ยวมาจากพี่พลอย
ๆ <laughs> เพื่อแบบเอออีกหน่อยจะได้ทำธุรกิจอย่างอื่น
เออไม่ดุใช่ไหมเวลาเข้าไปแล้วตรงนี้ไม่ได้นะคุณภาพนี้พี่ไม่ให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ คือเอาจริงมันก็ต้องเป๊ะนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบอาหารแล้วก็เราทำกับผู้บริโภคด้วยอ่ะคือถ้าถ้ามีจุดไหนที่เราสามารถปรับปรุงให้มันเป๊ะหรือว่าดีที่สุดได้อะเราก็จะทำ
อืม เออ
อ่าเรื่องพี่แอนละเออ
เออ เออ
ค่ะ
ออกมาละอืม
ค่ะ
ล่าสุดพี่แอนออกมามาเคลียร์ให้วันนี้
อ๋อค่ะก
บอกว่าไม่ได้มีอะไรเลย
็ ใช่ปิดประเด็นเนาะ
ได้จบ
เปลี่ยนไปเดินเออ
ใช่ค่ะก็คือไม่อยากให้ทุกคนมองไปในแง่ของแบบเอ้ยดราม่าทำไมเบลไม่เคยร่วมงานกับพี่แอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้มองว่าถ้าเบลได้ไปเล่นละครที่พี่แอนทำจะเป็นแนวไหนจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยากให้ทุกคนแบบรอลุ้นกันมากกว่ามากกว่าที่จะแบบว่ามาดราม่ากัน
เออเออเออ เออ เออ เคยจินตนาการไหมเบลถ้าเราไปร่วมงานพี่แอนเป็นไงอย่างพี่แอฟเงี้ยเขาโดนพลิก character มาแล้วเงี้ยคนลุกจนแบบ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อใช
เออเข็ดไปเลยอ่ะพี่แอฟอ่ะ
่ คือเบลเชื่อในฝีมือพี่แอนแล้วเบลก็เชื่อว่าพี่แอนจะต้องเห็นอะไรในตัวเบลแล้วก็จะเลือกบทบาทที่แบบเหมาะสมให้กับเบล
อ่า เราก็ต้องดึงอะไรใหม่ๆมาให้เบลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่เพราะว่าพี่แอนเขาเป็นคนละเอียดอยู่แล้วแล้วก็เก่งด้วยค่ะ
โอ้ เบลเหลืออะไรบ้างอะที่เบลยังไม่ได้เล่นอ่ะ
เออไม่มีบทอะไรเธอเล่นถึงไหนแล้ว
โอ้ทั้งหวานทั้งลายทั้งอะไร
สำหรับเบลอะแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันและไม่เคยซ้ำกันอยู่แล้วเพราะว่าด้วย
อืม
character เส้นเรื่องอย่างเช่นแบบเหมือนคนเราอย่างเงี้ยแบบพี่ๆนักข่าวหลายๆคนแต่ไม่มีใครซ้ำกัน
เออ อ่า
เหมือนเบลที่แบบเล่นตัวละครหลายๆตัวก็ไม่มีใครซ้ำกันอยู่ดีค่ะ
หวานก็หวานหนึ่งหวานสองหวาน
อ๋อ
ใช
สามไ
่
อ๋อ
ด้
ใช
มีเลเวลเหมือนเฉดสีแดงไหนอะไรอย่างงี้อ่า
่ อ่าค่ะ
ถึงจะบทเดิมๆแต่ก็เล่นไม่เหมือนเดิม
ก็เล่นไม่เหมือนเดิมอยู่ดีค่ะใช่
เออเออถ้าเป็นกับพี่แอนอยากอยากเล่นแนวดราม่าหรือ comedy ไปเลยครับเบล
ให้พี่แอนเลือกค่ะให้พี่แอนเลือกเลยใช่
หรอ เออแต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอน
ค่ะ รับแน่นอนค่ะ
ไหนแง้มผลงานใหม่หน่อย
เออ เออ กับเจนจี้
โอ้ย
มันมีข่าวมาว่าเราจะมี
เอาเท่าที่พูดได้เออ
ค่ะ
เราจะมีอีเวนต์คู่กันอีกครั้งหนึง
ความจริงแล้วเอ่อจะมีอีเวนต์กับเจมส์จิวันพรุ่งนี้นะคะ
เออ
ไปตามได้
เออ
ยังไงก็ไปตามได้นะคะพี่ๆทุกคนค่ะแต่ว่า
นครสวรรค์ ใช่ไหม
นครสวรรค์เลยนะ
ใช่ค่ะนครสวรรค์ค่ะ
นำลึกตาคลีกัน
เออ
ใช่ <laughs> แล้วก็อ่าแต่ว่าบอกว่ามีด้วยกัน แน่ๆจริงๆค่ะ
อ่า confirm
อ่าเออ
ใช่ค่ะ confirm ค่ะ
แล้ว
อ่า
แฟนเราดูได้เลย
อืม
ค่ะ
แอบนานไหมฮะก็จะได้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวค่อยพูดกับเจมส์พร้อมกันพรุ่งนี้ดีกว่า
โอ้ได้
อ่า
ค่ะ
อ่า
ว่ายังไง
อ่
ง่าย
เออแต่ไหนๆวาเลนไทน์มียังไงบ้างคะเบลเออ
า
เออมันจะ
เออ
โบ
วาเลนไทน์แล้ว
วาเลนไทน์
โบมันใหญ่ด้วยวันนี้มันเออ
เออ
อ๋อเหรอมันเหมาะเหรอกับจะ
นั่นดิ
อ่า
พูดวาเลนไทน์เหรอ
เออ
หรือว่าในไทยนี้ต้องเปิดตัวหรือเปล่า
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไง
เปิดตัว
เออ
ตัวว่า
เออ
ว่าถ่ายโฆษณาอยู่เขาใหญ่ค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอทำงาน
อ๋อภาพเหรอทำงานค่ะ
เออ เออ
ช็อต feel ตัวเองไปเลยรับงาน
เจมเออ
ค่ะ
โสดโสดในวันวาเลนไทน์มากี่ปีแล้วเนี่ยเบล
ตั้งใจไหมคะ อะไรนะ
โสดในวันวาเลนไทน์มากี่ปีแล้วเนี่ย
<laughs> โอ๊ยไม่รู้ไปย้อนเอาเอง
<laughs> ไม่นับ
<laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะ
เบลหรือว่า
มันก็แค่วันวันหนึ่งค่ะ
เออไม่แต่ไม่ใช่ว่าแบบไปถ่ายโฆษณาอยู่เขาใหญ่แล้วมีช่อดอกไม้อะไรส่งมาให้นะคะ
เออ เออ มามา เออ
ลงซอลง story ไม่ได้นะคะพูดเลยค่ะ
เอ่อติดต่อได้ทางผู้จัดการค่ะเพียง
ไม่ ก่อนถามดูหน้าพี่พลอยก่อนค่ะได้
เพียง
เออมีสักทีเหรอ
พี่พลอยบอกว่าเพียง
แล้วตอนตอนนี้เปิดใจยังเปิดใจแล้ว
เปิดใจอยู่แล้วเปิดใจอยู่
เปิดอยู่
เออ
แล้วค่ะ
มันไม่มีใครมาเลยเหรอเบลไปไปไม่ได้นะ
มี มันมีแต่ว่ามันยังไม่ใช่แบบเหมือนยังไม่ลงล็อกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าไม่ลงโซนต้องรอก่อน
ใช่
ตรงซน
ใช่
ลงโซน เออ
<laughs> ค่ะก็
เรา
รอลุ้นวาเลนไทน์หน้า
โอ้
เอาเหรอเอาเอาเอา
อันแน่ใจนะวาเลนไทน์หน้าพี่รุนนะ
หมายถึงปีหน้าค่ะ
เอาปีหน้าไงปีหน้าไงเ
อ่า
ค่ะ
ออ
เลือกขอดูดูไปก่อนเนาะเอาให้ชัวร์
เออ
อืม
เออ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะที่คุยอยู่
แม่
อ่า
อักษรย่ออักษรย่ออักษรย่อ
อ่าแม่ไม่มีค่ะ
อะไรหนึ่งสี่อะไรนะคะ
<laughs>
ไม่มีเหรอ
เอาละเอาละ
กอไก่ถึงคอนกฮูก
โอ้โหโอเคเดา
ใช่ค่ะ
ตอนตอบว่าแต่
ถูกแล้วก็ไก่คน